กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยาวันนี้ได้พระสวยๆครับเอามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้มีหลากหลายครับมีพระเกจิมีเหรียญมีรูปหล่อนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับราคาแบ่งปันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับผมองค์แรกชิ้นแรกนะครับจะเป็นตลับนะครับตลับเงินนะครับจะเป็นเงินอ่าเงินผสมนะครับตลับเงินผสมนะครับเอาไว้ใส่อ่าสมเด็จนะครับเอาไว้ใส่สมเด็จนะครับเป็นเงินเงินปั๊มโรงงานนะครับเป็นเงินปั๊มโรงงานแกะลายนะครับตลับสวยๆครับแต่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เงินก็ดีอยู่นะครับผมอันนี้เอาเก้าร้อยนะครับแบ่งปันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับเอาไว้ใส่พระสมเด็จคู่ใจนะครับมีสองใบนะครับมีสองใบนะครับอันนี้ใบที่หนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้ใบที่สองนะครับอ่าเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับตลับเงินเหมือนกันนะครับอันนี้ใบที่สองนะครับแกะลายเป็นแกะลายอ่าแกะลายฉลุนะครับเนี่ยฮะตลับเงินเก่านะครับเปอร์เซ็นต์เงินดีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเงินโรงงานไม่ใช่เงินปั๊มมือนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นเสือนะครับนี่ฮะเสือเลี่ยมเงินนะครับตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆนะครับช่ำๆครับอ่ามีจานนะครับมีจานเต็มสูตรนะครับมีจานเต็มสูตรนะครับใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับตัวช่ำๆมันๆแบบนี้เลยนะครับตัวช่ำๆมันๆแบบนี้เลยนะครับมีสองตัวนะครับมีสองตัวนะครับอ่าเปิดไว้ตัวละ สองพัน สองพัน บาทนะครับอ่ะ สองพัน บาทนะครับอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับเอา สองพัน นะครับต่อไปตัวที่สองนะครับอ่าตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะมีสองตัวนะครับอันนี้ตัวที่สองนะครับเขี้ยวจะลั่นนะครับเขี้ยวจะลั่นแตกเก่าเลยนะครับเขี้ยวลั่นแตกเก่านะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเอาตัวละ สองพัน นะครับอ่าตัวละ สองพัน นะครับต่อไปนะครับเป็นอ่าหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับพิมพ์สมาธิครับผมหลวงพ่อโตบางกระทิงพิมพ์สมาธิครับเนื้อสวยๆครับเนื้อสวยๆนะครับนี่ฮะเนื้อหาติดชัดเจนนะครับมาพิมพ์สมาธิองค์นี้สวยดูง่ายนะครับเลี่ยมกรอบเก่าวินเทจแบบโบราณนะครับเลี่ยมกรอบเก่าวินเทจแบบโบราณนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงเอา สองพัน บาทครับผม สองพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปครับนี่ฮะจะเป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำนะครับพระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้รุ่นหนึ่งนะครับเนื้อจะฟูๆครับเป็นเลี่ยมเงินแบบอ่าเลี่ยมเงินเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับนี่ฮะเลี่ยมเงินเลี่ยมเดิมจากวัดเลี่ยมสองชั้นนะครับเลี่ยมสองชั้นนะครับปากน้ำรุ่นหนึ่งนะครับองค์นี้พุทธคุณครบถ้วนนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เป็นองค์ครูนะครับปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแซะนะครับนะเนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับองค์ครูพิมพ์ปั้นนะครับพิมพ์ปั้นองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นะครับนี่ฮะเทียบกับฝ่ามือนะครับองค์นี้สวยนะครับอ่ามาวัดบางแซะนะครับรัฐกันตังมาเลเซียนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับองค์นี้เปิดแพงหน่อยครับ สี่พัน นะครับเปิดแพงหน่อยทุนมาแพงนะครับทุนมาแพงนะครับสำหรับหลวงพ่อคนวัดบางแซะนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะสวยมากนะครับสวยมากเลยนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์กักไม้ขีดนะครับดูทองซีดเก่านะครับทองซีดเก่าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพิมพ์กักไม้ขีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวันนี้ได้มาสององค์นะครับเอาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับอ่าต่อไปองค์ที่สองนะครับไปไวยังไงไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยมีหน้ามีตานะครับองค์นี้สวยมีหน้ามีตาเลยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันครับผมอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับมาอ่าดูนะครับเนื้อขึ้นเกล็ดกระดีนะครับหน้าตายิ้มสวยนะครับหน้าตายิ้มสวยนะครับถักลวดใช้แบบโบราณนะครับถักลวดใช้แบบโบราณคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับสวยมากเลยนะครับคลาสสิกนะครับเนื้อถือว่าสภาพใช้นะครับเนื้อเก่าขึ้นเกล็ดกระดีแบบนี้เลยนะครับใต้ฐานหล่อช่อโบราณนะครับดูลวดทองแดงเก่าซีดนะครับเก่าซีดเลยนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับมานะหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ห้าองค์นะครับมีห้าองค์นะครับเอา หนึ่งพัน บาทครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับองค์ที่หนึ่งนะครับหน้าตายิ้มสวยครับองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะถักลวดสวยงามเลยนะครับอ่าถักลวดสวยงามนะครับคลาสสิกมากนะครับคลาสสิกมากนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผมอันนี้องค์ที่สองนะครับสวยดูโบราณดีนะครับสวยดูโบราณดีนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ หนึ่งพัน นะครับต่อไปองค์ที่สามครับหนึ่งองค์ที่สามนะครับอ่าองค์ที่สามครับนี่ครับผมอ่านี่ฮะองค์ที่สามนะครับนี่ครับสวยนะครับคลาสสิกนะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับเนื้อเก่าๆมันๆนะครับเนื้อเก่าๆมันๆปึ๊กๆเลยนะครับนี่ อ่า องค์นี้สวยคลาสสิกครับเอา หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่สามอ่าองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่นะครับ อ่าองค์ที่สี่นะฮะ อ่าหน้าตายิ้มสวยนะครับหน้าตายิ้มสวยนะครับ อ่ามีสี่องค์นะครับพูดผิดนะครับแบบถักลวดนะครับอ่าเนื้อหาคลาสสิกครับพิมพ์ถูกต้องนะครับพิมพ์ถูกต้องนะครับพิมพ์นิยมสวยงามเลยนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับเอา หนึ่งพัน นะครับอ่าต่อไปนะครับองค์ที่ห้าอันนี้จะเป็นแบบเลี่ยมเงินนะครับอันนี้เลี่ยมเงินเก่านะครับเนื้อย่นนะครับเนื้อย่นเป็นลายตามุ้งแบบนี้เลยนะครับมาเนื้อย่นเป็นลายตามุ้งเลยนะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับเลี่ยมเป็นแบบกระเช้านะครับขึ้นเกล็ดกระดีขึ้นที่สนิมขมนะครับตามซอกตามอาองค์หลวงพ่อนะครับนี่ฮะสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับองค์นี้ขอ สองพัน นะครับอ่าเลี่ยมเงินนะครับนี่ครับองค์นี้ขอ สองพัน บาทนะครับผม อ่าราคามันถูกมันแพงยังไงก็ต่อรองได้นะครับต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยคลาสสิกครับห้วยเขนเอา หนึ่งพัน นะครับผมอ่าพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ A นะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับผม อ่าต่อไปอีกองค์หนึ่งห้วยเขนนะครับอ่าห้วยเขนอีกองค์หนึ่งครับผมอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเอา หนึ่งพัน เช่นกันนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับนี่ฮะเนื้อสวยคลาสสิกครับเนื้อสวยคลาสสิกนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อเงินเก่าๆนะครับห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะครับนี่ฮะสวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับอ่าลายรอยจานนะครับนี่ฮะรอยจานตามตำราตามสูตรเลยนะครับเนื้อเงินเก่านะครับเนื้อเงินเก่านะครับเหรียญนี้ขอ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับพระพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้พิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรผมไม่แน่ใจนะครับถักลวดถักลวดแบบโบราณนะครับถักลวดแบบโบราณคลาสสิกนะครับถักลวดแบบโบราณคลาสสิกเลยนะครับองค์นี้เอาอ่า สองพัน นะครับ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับมาดูเป็นนี่ครับผมหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะครับพิมพ์เตารีดนะครับเนื้อสวยนะครับในปีศูนย์ห้านะครับเลี่ยมแบบโบราณวินเทจนะครับเลี่ยมแบบโบราณวินเทจนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทครับหลวงปู่ทวดนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับนี่ฮะเตารีดศูนย์ห้านะครับเตารีดศูนย์ห้านะครับคาบเบ้าดินไทยเดิมๆนะครับคาบเบ้าดินไทยเดิมๆนะครับหน้าตา หลวงพ่อติดชัดเจนนะครับหน้าตาหลวงพ่อติดชัดเจนนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิตินะครับอ่ะเตารีดปีศูนย์ห้านะครับอันนี้องค์ที่สองครับพี่ๆนะครับเอา หนึ่งพัน บาทครับผมต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับสวยทุกองค์นะครับเนี่ยฮะสวยทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผมองค์ที่สามองค์นี้ก็สวยคลาสสิกครับองค์นี้ก็สวยคลาสสิกครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่สี่นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับเนี่ยฮะคาบเบ้าเดิมๆนะครับคาบเบ้าเดิมๆนะครับพระไม่ค่อยผ่านการห้อยไม่ค่อยผ่านการใช้เลยนะครับนี่ครับผมอ่า หนึ่งพัน บาทครับต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นอ่าพิมพ์เล็กหน้าเขาเรียกอะไรอาปาเช่แข้งขีดนะครับนี่ฮะอาปาเช่แข้งขีดนะครับสวยนะครับสวยเลยนะครับเลี่ยมแบบโบราณนะครับเลี่ยมแบบโบราณนะครับเอา หนึ่งพัน บาทครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เลี่ยมกรอบเก่านะครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกเลยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ มีสององค์นะครับเลี่ยมแบบนี้นะฮะเก่ากึกนะครับเก่ากึกนะครับเอา หนึ่งพัน บาทครับผม หนึ่งพัน บาทครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอ่าอาจจะมีคราบเหงื่อคราบไคลนะครับที่มันพวกผ่านการอ่าพวกห้อยมานะครับห้อยมานะครับอ่าอันนี้ก็เอา หนึ่งพัน นะครับมีสององค์นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็น อ่าพระกุกันบ้างครับพระกุนะครับเป็นพระกุชินเขียวนะครับเนื้อชินเขียวอันนี้เขาเรียกพระสวนสี่นะครับมาขึ้นคาบไข่ปานดำนะครับดูง่ายดีนะครับขึ้นคาบไข่ปานดำแบบนี้เลยนะครับมามาเหสวนนะครับพระสวนสี่นะครับสวนสี่นะครับมาอันนี้เอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทครับผมต่อไปนะครับต่อไปนะฮะอ่าอันนี้ก็ หนึ่งพัน นะครับมาสวนสี่มีอยู่สององค์นะครับอันนี้องค์ที่สองครับพี่ๆนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระมเหสวนนะครับอันนี้เป็นชินเขียวนะครับชินเขียวนะครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับขึ้นคาบไขคาบว่านนะคาบไขนะครับปานดำนะครับคาบไขปานดำเนื้อหาจัดจ้านครับผมเนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้ก็เอา หนึ่งพัน เช่นกันนะครับ หนึ่งพัน เช่นกันนะครับมีอยู่สององค์นะครับมีอยู่สององค์นะครับสำหรับมามาเหสวนพิมพ์ใหญ่นะครับอ่ามาเหสวนพิมพ์ใหญ่นะครับมานี่ฮะอันนี้องค์ที่สองนะครับผม หนึ่งพัน บาทครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับอ่า พิมพ์เล็กอันนี้จะเป็นกุอะไรเขาเรียกอะไร วังบัวหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ มีหน้ามีตานะครับสวยมีหน้ามีตาครับเอา หนึ่งพัน เช่นกันครับ หนึ่งพัน นะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระขุนแผนนะครับองค์นี้สวยนะครับอ่าองค์นี้สวยนะครับพายคู่นะครับอ่าองค์นี้เป็นพายคู่นะครับขุนแผนบ้านกลางนะครับพายคู่นะครับเนื้อหาจัดจ้านดูง่ายสภาพสวยเดิมเนื้อแห้งๆครับอ่าขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับเนื้อพายคู่นะครับอันนี้เอา สองพัน นะครับ สองพัน บาทนะครับขุนแผนบ้านกลางดูง่ายดีนะครับดูง่ายดีนะครับพระสวยเดิมนะครับพระสวยเดิมนะครับเอา สองพัน นะครับต่อไปมาดูเป็นพระเหรียญกันบ้างนะครับพระเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับเหรียญที่หนึ่งนะครับเหรียญสภาพใช้หน่อยนะครับนะผิวตึงนะครับเหรียญคมชัดครับอ่าผิวตึงเหรียญคมชัดนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับอันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทสำหรับพระเหรียญนะครับเหรียญที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมต่อไปเหรียญที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับไม่แน่ใจรุ่นนะครับไม่เรียกไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรุ่นอะไรนะครับอันนี้ก็แปดร้อยนะครับแปดร้อยครับผมต่อไปเหรียญที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะครับนะหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะครับอันนี้เหรียญที่สามนะครับแปดร้อยบาทครับต่อไปนะครับเหรียญที่สี่นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับอันนี้เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับผมแปดร้อยเช่นกันนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ฮะเหรียญชินราชสภาพสวยนะครับเหรียญลมดำก็จะมีอีกเหรียญนึงเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับนี่เป็นเหรียญลมดำครับผมเอาแปดร้อยเช่นกันครับอ่าอันนี้เหรียญเหรียญเหรียญที่สองนะครับอันนี้เหรียญที่สองนะครับแปดร้อยบาทครับผมต่อไปรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเขาบันไดอิฐครับอ่าหลวงพ่อแดงนะครับเขาบันไดอิฐนะครับมา เขาเรียกเหรียญอะไรไอ้ปะบ่านะครับไหลไหลปะไหลอะไรผมไม่แน่ใจ นะครับมานี่ฮะ จะมีตรงนี้นะครับตำหนิที่เขาดูกันนะครับ อ่าเอาแปดร้อยบาทนะครับมีสองเหรียญนะครับมีสองเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงอันนี้เหรียญที่หนึ่งครับผมแปดร้อยนะครับต่อไปเหรียญที่สองนะครับอันนี้เหรียญที่สองนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับ เหรียญนี้ก็สวยเลยนะครับแปดร้อยบาทนะครับมีสองเหรียญนะครับต่อไปเป็นเหรียญอ่าเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอ่าเป็นเนื้อฝาบาทนะครับมีจานนะครับมีจานสวยๆทุกเหรียญเลยนะครับนี่ฮะมีจานสวยๆทุกเหรียญนะครับจานเต็มสูตรเลยนะครับจานเต็มสูตรเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอ่าหลังยันมงกุฎพระเจ้านะครับมีสามเหรียญนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งนะครับเหรียญที่หนึ่งเอาแปดร้อยครับผมต่อไปเหรียญที่สอง สวยทุกเหรียญนะครับนะสวยทุกเหรียญมีจานทุกเหรียญนะครับอันนี้เหรียญที่สองครับพี่นะครับเหรียญที่สองนะครับแปดร้อยบาทครับต่อไปเหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับเหรียญที่สามนะครับสวยทุกเหรียญเลยนะครับมีหน้ามีตานะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับว่าเหรียญละแปดร้อยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ